สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อกี้ คลิปที่แล้วบีบี้ได้พาเพื่อนๆไปกันที่ตลาดนัดบางโพนะคะ ไปสัมผัสกลิ่นอายโบราณนะคะ ที่ห้อมล้อมด้วยตึก ใหม่ที่ทันสมัย เราก็มาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลยนะคะ ก็คือที่ เตาปูนนี่เองค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปกันที่ ตลาดนัดเตาปูนกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างช่วงนี้ คือบีบี้มาช่วงบ่ายนะคะ มาบ่ายๆก็เลยแบบ เหมือนรู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะมากเหมือนตอนเช้า แต่เขาก็ขายทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตั้งแต่ตีสี่อะค่ะตีสี่ตีห้าก็เริ่มแล้ว ด้านบนนั้นก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง เดี๋ยวคลิปหน้าบีบี้ก็จะพาเพื่อนๆไปนั่งตั้งแต่สายสีม่วงนะคะ เตาปูนไปจนถึงคลองบางไผ่ค่ะ แค่ยี่สิบบาทเอง อะไรมันจะแบบ ขนาดนั้นนะคะ ก็ดีนะคะ มันเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเราด้วย แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ดี ต่อ กระเป๋าเงินของเรา <laughs> บีบี้ก็จะได้แบบมานั่งทำคลิปให้กับเพื่อนๆบ่อยๆ อยากให้ยี่สิบบาท ตลอดสายทุกสีเลยนะ ไม่ใช่แค่นี้ เพื่อนๆคะตลาดเตาปูนก็อยู่ทางด้านหน้านู้นนะคะ ที่บีบี้ชี้ไปนะคะ ไป เดี๋ยวเราค่อยข้ามไปนะคะ มาดูกันฝั่งนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตลาดเตาปูนเนี่ยจะดูแบบทันสมัยเนาะ ทันสมัยกว่าตลาด บางโพ ซึ่งตลาดบางโพเนี่ยเขาก็ยังเก็บกลิ่นอายวัฒนธรรมเก่าแก่ไว้ อันนี้กรุงเทพนนทบุรีหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมาตรงนี้นะคะ อ๋ออันนี้เป็นอาหารเจนะคะ น่าทานมาก ไป มีอาหารเจด้วย ในซอยนี้ก็มีนะ มีกับข้าว อันนี้อาหารเจนะคะ ตลาดเตาปูนก็มีเจ เดินไปเรื่อยๆ ขาหมูก็มี จริงๆเยาวราชก็มีนะเจอะแต่ว่าเราไม่ได้ไปถึงเยาวราช ปะ ข้าวอบเผือก เคยกินข้าวอบเผือกนะคะข้าวอบเผือกเนี่ยจะอร่อยมาก นะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อด้วย โอ้ย น้อง เมื่อเมื่อคลิปที่แล้วเจอแมววันนี้เจอน้องหมา อันนี้แค่ยี่สิบบาทเอง ไปเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นกันต่อนะคะ อาหารเจถุงละสามสิบห้าบาทเอง ถูกด้วย นะคะ ไปเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นจะข้ามไปยังไง <laughs> เราอยู่บนรางข้างบนนั้นก็จะเป็นรางของรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ ตึกคอนโดสูงมาก ไป ในซอยนี้ก็มี ผลไม้ก็มี ไปเลย <laughs> เพื่อนๆบีบี้ก็เบอร์อ่าเข้านี่ไปเลยตลาดเตาปูนนะคะ เราลองไปดูกันด้านในนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง โอ้ยมันทำให้เรานึกถึงสมัยโบราณเนาะเวลาเขาขายพวก กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า อะไรอย่างเงี้ย มีเซเว่นอยู่ตรงนี้ด้วย ป่ะ ช่วงนี้ก็ยังมีเยอะเลยนะตลาดเตาปูน ไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง ไม่เคยมาแต่ว่า ก็ลองมาดูว่ามีอะไรแต่เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยของมันจะมีเยอะ นะ ไปเราไปดูกัน และช่วงเย็นอ่ะคนจะเยอะเช้ากับเย็นเพราะว่าคนหาอะไรกิน ข้ามมาอีกฟากหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เลาะไปต่อแล้วเดี๋ยวค่อยมาฝั่งนี้ ป่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อโอมปันสิบคืออะไรอ่ะ ไปต่อเพื่อนๆช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเจเราก็จะเห็นของเจขายกันค่อนข้างเยอะโอ้ยหอมมาก มีเสื้อผ้าขายเยอะเลย เสื้อผ้าตัวละร้อย เนี่ย ถูกมาก จะมีเยอะกว่าตลาดบางโพตลาดบางโพกับตลาดเตาปูนเนี่ยซึ่งเขาอยู่ใกล้กันเลยนะ แต่ว่าเขาจะไม่เหมือนกันในทางที่ว่า ตลาดบางโพจะเก่าแก่กว่า ตลาดตลาดเตาปูนจะดูสมัยใหม่ แต่ว่าก็ผสมไปด้วยกับกลิ่นอายโบราณนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพ ไป อันนี้ยำแหนม ยำแหนม ในนี้ก็จะเป็นพวกตลาดสดละ ตลาดสด โอ้ยตรงนี้ก็ตลาดเยอะอยู่นะ ตลาดเยอะอยู่นะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองมานะเผื่อบ้านบางคนอยู่ใกล้แถวๆเนี้ย ก็มาได้นะ อย่างบางคนบ้านอยู่แถวๆเนี้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โอ้ด้านในก็มี ไม่เคยมานะเนี่ย แต่ด้านในก็จะไม่ค่อยได้มีอะไรมากละ ประมาณนี้นะคะ แต่เพื่อนๆมาตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะ กระเป๋าสตงสตางค์ดูกันให้ดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวหายนะ แต่ช่วงเช้าช่วงเย็นจะมีคนมาเดินตรงนี้เยอะ ด้านในก็จะเป็นพวกตลาดสดนะ จะมีพวกอาหารกับข้าวขาย มีขาหมู แล้วก็ โอ้ยหลายอย่างให้เลือกละให้เลือกมากมายเลย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เพิ่งมาตลาดเตาปูนนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ เดินไปจนถึงสุดนู่นเลย ข้างในก็จะเหมือนแบบ เอาจริงมันเหมือนแบบ ผสมผสานความเก่าแก่กับความทันสมัยอ่ะ นี่โรตีสายไหม พอเดินออกไปก็จะไปทะลุละ ขนมครก ไป โอเคค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะ โอ้เราก็ออกทะลุมาด้านหลังได้นะ อุ้ยด้านหลังนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เพื่อนด้านหลังนี้ก็จะเป็นเอ่อด้านหลังตลาดเนี่ย ก็จะเป็นเตาปูนนะคะ ไปบางโพแล้วก็ไปเตชะวานิชตรงนี้เป็นคลองประปา แล้วก็เลียบไปถึงนู่นได้เลยคลองประปาได้เลย ไปเดอะมอลล์งามวงวานก็ได้ด้วยนะ ตรงเนี้ย อ๋อด้านหน้านี้นะคะทะลุจากตลาดข้างหลังเตาปูนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดด้านหลังเตาปูนใช่ไหมอ่า ก็ ด้านหน้านู้นก็ทะลุไปได้เลย โอเคค่ะ นี่ก็ เป็นภาพรวมของตลาดนัดเตาปูนนะคะ โอ้ยมีปลาด้วย <laughs> นี่คลองประปาเนี่ย แล้วก็จะไปถึงเดอะมอลล์งามวงวานไปธุรกิจบัณฑิตได้เลยอ่ะ โอ้ อันนี้เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ถ้าไม่มาเดินนี่ไม่รู้นะ ว่าตรงนี้มัน ลัดเลาะไปได้ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นแยก ถนนประชาชื่น ใช่ โอเคค่ะเพื่อนๆบีบี้ก็พามาเดิน ลัดเลาะแล้วก็มาดูตลาดบริเวณตลาดเตาปูนกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับคลิปตลาดเตาปูนและคลิปที่แล้วก็คือ ตลาดบางโพนะคะ พาไปกราบไหว้ศาลเจ้าด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าบีบี้จะพาเพื่อนๆไปนั่งรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย นะคะ ที่รัฐบาลเขาได้มีนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายใช่ไหมนั่นแหละก็ พาไปนั่งเพียงแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ ประหยัดกระเป๋าตังค์สบายๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนู่นรถไฟฟ้าสายสีชมพู เอ้ยสายสีม่วงนู้นนะคะ